คอนเทนต์ต้องหลายๆเหรียญโหเสียชื่อหมด
อะไรนะ
คอนเทนต์ต้องหลายๆเหรียญติดพี่ต้อมมา
โอ้โห
ติดพี่ต้อมมานะ
เหรอ
ติดพี่ต้อมมา
อ่ะตอนนี้นะฮะอยู่กับสายตรงนะฮะ พระเครื่องหลวงปู่แผ้วนะครับ คือกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับนะคุณท๊อปนะฮะ ดาวอังคารนั่นเองนะครับ สายตรงนะครับ เก๊แท้วิธีดูเหรียญมังกรคู่ยังไงเดี๋ยวไว้คอนเทนต์หน้านะวันนี้มาทำคอนเทนต์ซื้อขายกันก่อนนะครับนะอ่ะขอชมที่ตกลงกันไว้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ปิดในกลุ่มมานะครับ
ปิดในกลุ่มสองเหรียญ
สองเหรียญ เอ้าทำไมมีเหรียญเดียว
อีกเหรียญนึงอีกเหรียญนึงในกล่อง
อ่ะมาให้ชมก่อน มาให้ชมก่อน นี่
ในทองทิพย์
นี่
เดี๋ยวอีกเหรียญนึง อีกเหรียญนึงที่สอง
ที่สองนะครับ นี่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
อะไรพี่
นี่โชว์ด้วยเพิ่งลาใหม่
อ๋อ เพิ่งมาใหม่
เรียมมาใหม่แขวนเลยนะสร้างเองเรียมเองใช้เอง
เหรียญที่ปิดไว้ในกลุ่ม
เดี๋ยวนี้นะฮะเท่าไหร่ครับที่สอง บอกหน่อย
ที่สองเหรียญนี้ปิดไป 2,100 บาท
2,100 บาท
ครับผม
นี่ฮะ
เหรียญนี้ปิดไป 1,950 บาท
นี่ฮะรวมไปเสร็จ
ตามราคา รวมไปเสร็จถั่วให้เป็น4,000 บาทถ้วน
ทำไมไป4,000 บาททวน
ก็ 2,100 กับ 1,900 ก็เป็น 4,000 บาท
4,000 บาทถ้วนโอเคนี่นะฮะ
อ่ะ
ตกลงนะครับ วิธีการซื้อขายแนะนำหน่อยวิธีการซื้อขายกับสายตรงหนึ่งนะครับสายตรงเขาทำยังไงกรรมการเขารับประกันนะครับ
ประกันครับประกัน
ประกันมีหลายประกัน
ครับ
ประกันออโต้เนี่ยก็คือประกันทุกรูปแบบ
ใช่
ประกันผิวเดิม ประกัน รับซื้อคืนประกันพระแท้
รับซื้อคืน ประกันพระแท้
หากมีการรับซื้อคืนกฎกติกาไงประกันรับซื้อคืน
รับซื้อคืนในกรณีนี้รับซื้อคืนทุกกรณีแต่หัก 10% หรือ 20% แล้วแต่ที่จำนวนพระว่าแพงไหมถ้าพระจำนวนสูงราคาทุนสูงก็จะซื้อคืนในราคาหัก
ถูก
20% แต่ถ้าต้นทุนต่ำก็หักลบ 10%
ประกันนะครับก็คือประกันออโต้ประกัน VIP นะครับ
ครับผม
ก็คือประกันทุกรูปแบบเลยนะครับประกันทั้งรับซื้อนะครับคืนนะครับในราคาหักเปอร์เซ็นต์นะครับหากนะครับจะนำมาขายคืน
ครับ ครับผม ครับ
นี่ละ
แต่ในกรณีนี้คือพระต้องเดิม
มาตรฐาน พระต้องเดิมนะครับ
พระต้องเดิมไม่ใช่ว่าซื้อไปปุ๊บคุณไปจาน
พระต้องอยู่ในสภาพเดิม
มาขายคืนผมอาจจะซื้อในราคาที่ drop ลง
ถูกต้อง
เพราะเหรียญที่มีรอยจานจะไม่สามารถลงงานประกวดได้
ถูกต้องครับ
งานประกวดเหรียญไม่รับแล้วก็
ไม่ใช่ไม่รับพระแท้นะพระแท้แต่พระมันอยู่ในสภาพเดิม
ทำให้ราคา ไม่รับ พระแท้ครับพระแท้ ใช่ใช่
พระนะครับแต่ จะรับนะครับว่าเป็นพระแท้นะครับ
รับพระแท้
แต่ไม่ตีรางวัลให้นั่นเอง
ใช่
เท่านี้เองนะครับกรรมการเขาจะชี้แจงหน้าโต๊ะให้แล้วให้อยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับ
วันงานประกวดนะครับนี่นะฮะต่อครับส่วนเรื่องประกัน รับซื้อคืนต่อ
รับซื้อคืนของผมเนี่ยถ้าผมจะซื้อคืนนะ คือถ้าพี่ซื้อกับผมไปรับซื้อคืนแน่นอน
อืม
คุณเดือดร้อนคุณเอาพระมาขายคืนได้เลย
อ่าอืม
รับซื้อคืนทุกกรณี
อ่า
แต่การซื้อคืนต้องมีหักเปอร์เซ็นต์กันบ้างเพราะเพื่อผมนำออกไปขายต่อ
ถูกต้อง
ครับผมให้ผมมีกิน
พระเครื่องมีขึ้นมีลงนะครับนะเป็นที่จังหวะและโอกาสนะครับนี่นะครับถ้าพระขึ้นก็ซื้อราคาเต็มได้เลย
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
ซื้อราคาเต็มที่ซื้อขายกัน
ใช่
นะครับก็มีให้มีมุมกันนะครับแล้วก็การรับประกันกันนี่นะครับง่ายๆนะครับ
ใช่ครับ
จบนะครับรับเงินนะครับมีเงินสด มีพระแท้
ครับผม
มีพระหลวงปู่รับเงินสดแน่นอน
รับเงินสดครับ
นี่นะพระติดรางวัลใครบอกว่าขายไม่ได้ขายได้นะครับ
ขายได้ครับยิ่งติดรางวัลยิ่งราคาบวก
ยิ่งราคา
ยิ่งราคาบวก
กี่เท่าตัว
ครับผม
นะครับพระสวยพระแชมป์ว่ากันตามที่หนึ่งที่สอง
ขอให้ ใช่ครับ
นี่นับด้วยครับ คุณท็อปจะเพิ่มเติมอะไรครับเรื่องการซื้อขายพระ นี่ให้เป็นแนวทางนะครับ สำหรับFC Fanpage 28 Amulet
โอเคครบครับ
แนะนำ
ซื้อขายพระ
ก่อนจบคลิป
ผมแนะนำอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าคุณอยากได้พระราคาที่แพง หนึ่งพระคุณต้องสวยเดิม ไม่ใช่ ไปทำผิวทำสีแล้วมาอัพราคานี่ไม่ดีไม่ดีแน่
ไม่ดี นะครับแนวทาง
การซื้อขายพระต้องเดิม เดิมและสวย
ซื่อสัตย์ด้วยนะ ซื่อสัตย์
ซื่อสัตย์ครับผม
กับตัวเองนะครับ
ซื่อสัตย์
ขอบคุณนะครับคุณท็อปวันนี้จบนะครับคอนเทนต์ซื้อขายนะครับ พระเครื่องหลวงปู่แผ้วนะครับปะทะกันเรียบร้อยนะครับพระติดรางวัลนะครับนะก็ฝากนะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งนะครับช่อง 28 Amulet Channel ด้วยนะครับส่วนเพจนะครับไปติดตามเพจคุณท็อปนะครับเพจอะไรเอ่ย
ท็อป BY แบ่งพันพระแท้
นะครับก็ไปติดตามเพจได้เลยนะครับนะที่ Facebook Fanpage คุณท็อปนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ